ติดตั้ง VPN Extension ใน Google Chrome ทำอย่างไร หากต้องการยกระดับความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวขณะท่องเว็บไซต์ การใช้งาน VPN เป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับการปกป้องและดูแลให้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณเป็นส่วนตัว การเพิ่มส่วนขยาย VPN ลงใน Google Chrome ยังช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงเนื้อหาที่ถูกจำกัดทางภูมิศาสตร์ หรือเว็บไซต์ที่โดนบล็อกได้ โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งที่อยู่และ ไอ พี ของคุณ วิธีเพิ่มส่วนขยาย VPN ลงในเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome กดคลิกที่ไอคอน สาม จุดแนวตั้งด้านบนทางขวามือ เลือกส่วนขยาย เลือกคลิกไปที่ Chrome Web Store ที่หน้า Chrome Web Store ที่ช่องค้นหาส่วนขยายและธีม พิมพ์ Hola VPN แล้วกดปุ่ม Enter เลือกคลิกที่ VPN ที่หน้า Hola VPN กดคลิกเพิ่มใน Chrome กดคลิกเพิ่มส่วนขยาย ระบบจะทำการติดตั้งส่วนขยาย Hola VPN ลงใน Google Chrome จนเสร็จ หลังจากติดตั้งส่วนขยายเรียบร้อย เปิดหน้าต่าง Google Chrome ขึ้นมาใหม่ กดคลิกที่ไอคอนรูปจิ๊กซอว์ด้านบนทางขวามือ เพื่อเปิดใช้งานส่วนขยาย เลือกคลิกที่ Hola VPN เปิดใช้งาน Hola VPN จากนี้คุณสามารถท่องเว็บได้อย่างปลอดภัย และเป็นส่วนตัวมากขึ้น เลือกคลิกประเทศที่ต้องการ เสมือนว่าคุณอาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆ